เอนนอนลง นอนลงแล้วก็ดูเพื่อน ปรากฏว่าเพื่อนไม่ลุกไม่ลุกเราก็ลุกขึ้นมานั่งสมาธิต่อ นั่งสมาธิต่อพอเพื่อนขยับเราก็เอนลงนอนอีกนะเดี๋ยวดูเพื่อนก็ลุกมานั่งสมาธิต่อเพราะกลัวเพื่อนจะเห็น นั่งมาสมาธิมาสองคืน พอนั่งสมาธิสองคืนคืนที่สองเพื่อนไม่ไม่กระดุกกระดิกก็นั่งได้นาน พอนั่งไปสักครู่หนึ่งปรากฏว่า กายมันเย็น กายมันเย็นมันเกิดความเย็นเหมือนกับคน เอาไอน้ำแข็งมาเป่า เหมือนกับเราเปิดตู้เย็นช่องแช่น้ำแข็งนะไอน้ำแข็งก็มาฉาบล้ายไปทั่วตัวเกิดความเย็นสบายสบายนั่งก็เกิดความสุขใจ พอเกิดความสบายสุขใจสุขใจไอน้ำแข็งก็มาล้อมรอบอยู่ทั่วตัว เกิดความรู้สึกว่า เรานี่ นั่งสมาธิแค่สองคืนนะใจยังสบายขนาดนี้เลย แล้วไม่มีคนสอนไม่มีคนบอกด้วย นี่ถ้าเราไปอยู่ในที่มีคนสอนมีคนบอกนี่เราน่าจะทำสมาธิได้ดีกว่านี้นะมันก็นึกในใจอยู่อย่างนั้นแหละ หลังจากนั้นก็ดูหนังสือหนังหาตำรับตำราก็อ่านเรื่อยมา อ่านมากเข้ามากเข้าเป็นลำดับ ท่องมากเข้ามากเข้าเป็นลำดับ ในพรรษานั้นได้ท่องหนังสือแข่งกับเณร มีเณรองค์หนึ่งชื่อว่าเณรทวี เป็นหลานของหลวงน้าประยงนั่นแหละ ท่านเณรทวีองค์นี้ก็ความจำดี ท่านก็ท่องหนังสือ ท่องไปท่องมาก็เกิดการแข่งกันกับเรา ท่องหนังสือแข่งกัน พรรษานั้นท่องหนังสือแข่งกันปรากฏว่าท่องกันไปท่องกันมามีอยู่สามองค์ ผลที่สุดพระรูปหนึ่งท่านก็เลิกไปก่อนไม่ท่อง ก็เหลือเณรกับเราท่องกันไปท่องกันมาก็ปรากฏว่าท่องได้มากทั้งคู่ จบหมวดหมวดแปด จบหมวดเก้า ท่องหนังสือจบหมวดเก้าพอหมวดสิบไม่ได้ท่องก็ถึงเวลาสอบพอดี ไปสอบนักธรรมก็ปรากฏว่า ยังไม่ทราบว่าสอบขึ้นหรือสอบตก พอรับกฐินแล้ว โดยปกติ พระที่รับกฐินแล้วเนี่ย ผ้าเหลืองจะร้อน แต่มันก็แปลกด้วย ในสมัยที่รับกฐินแล้วเนี่ย เข้าโบสถ์ออกมา พระรุ่นแรก มีบวชกันปีนั้นทั้งพระทั้งเณรเจ็ดสิบเจ็ดรูป พอดีออกพรรษารับกฐินแล้ว พระเณรก็เหลือน้อย เหลือประมาณสักสี่สิบห้ารูปอย่างนี้นะ หลังจากเข้าโบสถ์ออกมามานั่งดู นั่งดูเพื่อนตอนนั้นพระอาทิตย์กำลังจะตก นั่งดูจีวรเอ๊ะ ทำไมผ้าจีวรของเรา มันทำไมสวยจริงๆมันสวยจริงๆเลยยิ่งมองดูก็ยิ่งรัก รักจีวร รักจนบอกไม่ถูก รักจีวรว่าจีวรของเรามันสวยน่าดูน่ามองมองจีวรแล้วก็ชื่นใจ มองจีวรแล้วก็ชื่นใจพอดี ข้างๆวัดเขามีจัดปริวาสกรรม เพื่อนน่ะรู้เพราะว่าเพื่อนที่บวชนี่เดี๋ยวนี้เป็นตำรวจเป็นนายดาบอยู่ที่จันทบุรี แกอยู่ติดกับวัดนั้นแกบอกชวนแกบอกว่าไปอยู่ปริวาสกันไหม แกบอกโอ้ยไม่เอาดอกถามว่าทำไม อะไรตีระฆังตั้งแต่ตีสามใครจะไปอยู่ไหว เราก็เอ้าถ้าท่านไม่ไปถ้าท่านไม่ไปผมไปองค์เดียวนะท่านก็บอกไปเถอะเขาไม่ไปหรอก พอผลที่สุดเราก็ไปอยู่ปริวาส พอไปอยู่ปริวาสตอนนี้แหละมันพลิกจิตเลย ไปอยู่ปริวาสปีแรกเนี่ยไปได้ครูบาอาจารย์ที่ดี มีตบะมีศีลมีกัลยาณธรรม ปริวาสกรรมที่จัดนั้นก็คือจัดที่ สวนสันติสุขวิปัสสนา ซึ่งเดี๋ยวนี้ชื่อว่าวัดใหม่อู่ทอง โดยท่านอาจารย์วิรัต เดี๋ยวนี้ท่านก็เป็นพระครูแล้ว ในสมัยที่ไปอยู่ครูบาอาจารย์มาจากอีสานเป็นจำนวนมาก เช่นมีอาจารย์มหาอัมพรเนี่ย มีอาจารย์มหาอัมพรมี อาจารย์ อาจารย์ขาว อาจารย์วิรัต แล้วก็อาจารย์เหลาพระอาจารย์เหลา ซึ่งไปอยู่เป็นอาจารย์กรรม ท่านสอนท่านพูดส่วนมากแล้วก็จะเป็นการเทศแบบนี้แหละที่เรามาอยู่กันนี่แหละ แต่ว่าอาจารย์ขาวท่านพูดพุทธพจน์ได้ จับจิตจับใจเหลือเกิน เหมือนครูบาอาจารย์บางองค์ที่พูดที่นี่แหละบางครั้งพูดได้จับจิตจับใจเหลือเกินที่พูดพุทธพจน์ภาษิต ท่านจะพูดด้วยเสียงดังกังวาน ฟังแล้วก็ชื่นใจ พอนั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมง ที่นั่นส่วนมากเวลาท่านนั่งสมาธิท่านจะนั่งครั้งละหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงที่นั่งสมาธิที่เราดูอยู่ข้างหลังเราก็เป็นพระบวชใหม่ หนึ่งชั่วโมงเกือบไม่มีพระภิกษุรูปใดกระดุกกระดิกให้เห็นเลย โอ้โหทำไมเขาเก่งขนาดนี้ เก่งจริงๆนั่งสมาธิครั้งหนึ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่กระดุกกระดิกเลย เราก็เลยตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติให้ดี ก็ตั้งจิตไว้เลยว่าจะไม่พูด ยกเว้นอาจารย์กรรมถาม จะไม่พูดอยู่ที่นี่เราจะไม่พูดยกเว้นอาจารย์กรรมถาม ก็ถ้าอาจารย์กรรมไม่ถามเราก็ไม่พูด ถ้าโยมถามเราก็ใช้สั่นหัวเอาหรือยักกันไปยักหน้าเอาเท่านั้นเอง พระเพื่อนกันก็ติดกระดาษไว้ที่ที่มืออันหนึ่ง เขียนกระดาษเล็กๆไว้ที่มือ ติดไว้เวลาท่านมาถามก็ยกให้ดูว่างดการพูดคุยชั่วคราว พอนั่งสมาธิอยู่วันแรกท่านก็ได้ไปกราบอาราธนาครูบาอาจารย์จากวัดกลางบางประมา คือท่านพระครูภาวนาพิมลมาเทศ ท่านก็เทศถึงอภิธรรม ยาวเหยียดเป็นชั่วโมง เราก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าเพิ่งบวชใหม่ แต่ก็รู้สึกว่าท่านเทศเป็นจังหวะจะโคนน่าฟังเหลือเกินเสียงดีนิ่มนวล หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้น พระครูภาวนาพิมลก็มาเข้ากรรมด้วย มาอยู่กรรมฐานด้วย พอเข้ากรรมกรรมฐานได้สามวันเท่านั้นแหละ ท่านเดินจงกรมหลังจากฉันเช้าแล้วก็นั่งสมาธิ พอนั่งสมาธิเนี่ยท่านนั่งสมาธิตั้งแต่สิบโมง สิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองโมงบ่ายสามโมง นั่งสมาธิอยู่สี่ชั่วโมงกว่าไม่กระดุกกระดิกเลย ตากแดดจนผิวที่แดงๆเนี่ยไหม้จนดำท่านก็ไม่ลุกหนี เราก็ไปยืนมองท่านมองแล้วก็มองอีก มองแล้วก็มองอีกก็เกิดศรัทธามากว่าพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างนี้ มีนะ เราไม่เห็นเลย เราไม่ได้รู้เลยว่ามีอย่างนี้ก็เกิดใจเปี่ยมด้วยศรัทธาขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับ หลังจากนั้นอยู่ที่นั่นท่านก็สวดมนต์แปล สวดมนต์แปลท่านก็ สวดมนต์แปลปฏิสังขายโยนิโสปินตปาตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาตท่านก็ว่าไปว่าไปพอเรากลับไปกรดเราก็ได้หนังสือไปเล่มหนึ่ง เราก็ไปเปิดอ่าน เราก็เปิดอ่านเราก็ว่าปฏิสังขายโยนิโสปินตปาตังปฏิเสวามิ เราตั้งแต่บวชมาไม่เคยพิจารณาเลยสักครั้งเดียวก็ฉันบิณฑบาต ว่าคนเดียวอยู่ที่กรดนั่นแหละว่าอยู่อย่างนั้น คนข้างๆกรดเขาก็ขำเพราะเราไม่เคยไม่เคยว่า ว่าแต่ภาษาบาลีไม่เคยรู้เลยว่ามันแปลว่าอะไร ไม่รู้เลยว่าปฏิสังขายโยนี่แปลว่าอะไร เขาให้บูชาข้าวพระก็บูชาเขาให้ปฏิสังขายโยให้อัจฉมยาก็อัจฉมยาแต่ไม่รู้เลยว่าแปลว่าอะไร พอท่านสวดมนต์แปลบทนั้นบทนี้บทโน้น ก็เกิดศรัทธาขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ครูบาอาจารย์ส่วนมาก ท่านจะทำอย่างที่พูด คือหมายความว่าการประชุมธรรมเนี่ยท่านจะมาก่อน แล้วจะนั่งนิ่งสงบเป็นแบบอย่างให้แก่คนที่มาข้างหลังได้ หลายรูปหลายองค์ครูบาอาจารย์ที่มีพรรษายุการในครั้งนั้น ก็ต้องกล่าวชื่อท่านที่จำได้หมดก็มีพระอาจารย์ประหลัดขาว อาจารย์มหาอมพรท่านพระอาจารย์วิรัตและท่านอาจารย์เหลาเนี่ย สี่องค์ที่เป็นครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่นี่ พูดก็พูดเป็นแบบอย่าง แล้วทำก็ทำเป็นแบบอย่างได้ตลอดการตลอดเวลาทุกวัน เมื่อเป็นอย่างนั้นเรายิ่งเห็นท่านก็ยิ่งศรัทธาก็ยิ่งรัก แล้วก็ยิ่งเคารพท่าน และท่านเวลาสัมโมทนีกถาบางรูปก็พูดเก่ง คุยธรรมะก็น่าฟัง เราไม่เคยฟังไม่เคยได้ยินก็เกิดศรัทธามากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับแต่เท่านั้นยังไม่พอ มีเพื่อนสองรูป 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 เพื่อนสองรูปที่ อยู่ด้วยกันเนี่ย ปรากฏว่ามีรูปหนึ่ง อายุพรรษายุการมากกว่า แล้วก็มีรูปหนึ่งที่พรรษายุการน้อยกว่า ท่านก็เดินจงกรม เดินจงกรมกลับไปกลับมาเราก็ไปยืนดูเอ๊ะ พระองค์นี้เดินจงกรมทั้งวันเลย เดินจงกรมแดดก็ออกท่านก็เดิน ท่านเดินแล้วก็ไปนั่ง ท่านนั่งแล้วก็ไปเดิน เราก็ไปยืนดูเอาเขาเดินจงกรมอย่างนี้นะ ก็นั่งสมาธิอย่างนี้นะพระก็เพิ่งบวช องค์หนึ่งในพรรษามากกว่าก็ไปยืนดูท่านแล้วก็พยายามที่จะไปสนทนาปราศัยด้วย ท่านก็พยายามพูดพยายามบอกตอนนั้นท่านบวชที่หลังเราประมาณสักเดือนหนึ่งหรือว่ายี่สิบวัน ท่านก็พูดบอกว่า อาจารย์ของผมสิ ไม่ธรรมดา ทำไม อาจารย์ของผมเป็นอาจารย์กระดูกเหล็ก ทำไมเป็นอาจารย์กระดูกเหล็ก นั่งครั้งหนึ่งสี่ชั่วโมงไม่ลุกไปไหนเลย นั่งครั้งหนึ่งสี่ชั่วโมงไม่ลุกไปไหนเลย แล้วอาจารย์ผมทำฝนตกได้ เราก็คิดเอ๊ะเอะใจขึ้นมาทำไมอาจารย์ท่านทำฝนตกได้ ก็ปรากฏว่าคุยกันไปคุยกันมาก็ถูกใจพระรูปนั้นแหละว่า บวชน้อยกว่าเรา แต่ทำไมคุยธรรมะดีเหลือเกิน แล้วก็อายุก็ยังน้อย ก็คุยกันเรื่อยๆตอนที่จะออกกรรมนั่นแหละตอนนั้นมันจะออกกรรมแล้วก็หยุด คือหยุดสมาทานไม่พูดแล้วก็คุยกันวันจะออกกรรม พอคุยกันท่านก็บอกว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นไปเที่ยววัดผมสิ วัดผมนะ อาจารย์ผมนี่ถ้าหากว่าสงสัยอะไรก็แล้วแต่ท่านหลับๆนี้ไปปลุกถามได้เลย โอ้ วัดนี้แปลกนะถ้าหลับๆไปปลุกถามได้เลย เราก็เกิดความเลื่อมใสขึ้นมาว่าอาจารย์ของท่านต้องเก่ง ถ้าไม่เก่งพระเณรจะไม่เป็นแบบนี้ มีความสำรวมมีความระวัง แล้ววันที่ออกกรรม คนอื่นก็คุยกันเรื่องอื่นไปคุยกันไปคุยกันไปส่วนเราไปนั่งคุยกับท่านวันที่ออกกรรมท่านบอกว่า วันหนึ่งนะ ผมนั่งสมาธิอยู่บนเขา ผมเห็นรถมันวิ่งมา ผมคิดว่ารถคันนี้มันไม่เที่ยง เราก็เหลียวมองเอ๊ะพระหนุ่มๆทำไมพูดอย่างนี้ พอพูดไปพูดมาพูดอีกสักพักหนึ่งท่านบอกว่า ผมนั่งสมาธิอยู่บนเขาวันหนึ่งนะอย่าว่าแต่รถมันไม่เที่ยงเลย ภูเขาลูกนี้มันก็ไม่เที่ยง เอ๊ะ เราก็ท่องอยู่แล้วนะ เราก็ท่องอยู่แล้วว่าสามัญลักษณะสามอย่าง ลักษณะลักษณะที่เสมอกันแก่สังขารทั้งปวง เรียกว่าสามัญลักษณะ ไตรลักษณะก็เรียก หนึ่งอนิจจตาความไม่เที่ยง สองทุกขตาความเป็นทุกข์ สามอนัตตอนัตตาความเป็นของ